ข้าวเปลือกด้วยแล้วอันนี้ก็คั่วด้วย แล้วก็ต้องผสมกันแล้วก็ใบเตยปนด้วย
ตอนแรกเราก็
ใช่ข้าวมันมีประโยชน์นะคะข้าวกข43 นี่ข้าวหอมสุพรรณเราแหละเราก็เลย เขามาทำให้เราดูเราก็เลยมีอาชีพเสริมเพิ่มขึ้นมาจากใบเตยเฉยๆมาเป็นข้าว ชาข้าวคั่วเอาค่ะ
แล้วเก็บได้นานไหมคะ
เก็บได้นานค่ะเพราะเราต้องให้สุกดิบทุกอย่าง ค่ะแล้วเราก็ใส่ถุง
แล้วเราก็ใส่ถุงแช่น้ำ
ใช่ใส่ถุงชาแล้วเราก็ทำแบบปลูกปลาตะเพียนไปด้วยอะค่ะ เวลาจะชงแล้วก็ปลาตะเพียนไว้ข้างๆแล้วก็เอาถุงชาใส่ไว้ มันก็มีไอเดียเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งค่ะ
กลิ่นหอมแล้ว
คั่วกับเตาถ่านมันจะหอมทีแรกว่าจะเอาเตาแก๊สมาแล้ว คุณโสพลบอกไม่ได้ต้องเอาเตาถ่านพี่พรมันถึงจะหอมธรรมชาติ
ต้อง เออ เรากลับไปบ้านเราก็ทำของเราได้นะ เราทำได้เนาะทำได้
บ้านหนู
บ้านหนูกข16ค่ะแม่
เป็นยังไงล่ะคะ
อะไรคะ
ข้าวเหนียวไหม
อ๋อ